สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคเอาใจสายมู เสริมดวงการเงินอย่างไรให้ปังทั้งปี สำหรับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เป็นเรื่องที่เรามักจะวิตกกังวลกันอยู่เสมอ ยิ่งถ้าวางแผนไม่ดี อาจทำให้ชีวิตพังได้ แต่หากใครรู้สึกว่าช่วงนี้ดวงตก ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ค้าขายก็ได้กำไรน้อย ไม่มีให้เหลือเก็บ อาจถึงคราวที่ต้องหาตัวช่วยกันหน่อย วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเคล็ดลับ ที่อาจจะทำให้กราฟชีวิตของคุณพุ่ง วิธีเสริมดวงการเงิน เพิ่มโชคลาภ รับทรัพย์ไหลมาเทมา วิธีที่หนึ่งนะคะ ไอเทมสายมู เครื่องรางเสริมดวงการเงิน เป็นของที่มันต้องมี ยิ่งช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะคะ หนี้สินก็มีมากอย่างนี้ เราขอแนะนำให้สายมูเตลูทุกท่าน หาไอเทมที่สามารถซื้อมาพกติดตัวไว้ได้ง่ายๆ เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ ไม่ว่าจะเป็นกำไลข้อมือหิน ที่เป็นเครื่องประดับพกพาง่ายๆ โดยหินแต่ละประเภทจะมีอย่างหลากหลาย และเสริมดวงในเรื่องที่แตกต่างกันไป ซึ่งคุณควรเลือกกำไลหินประเภทยูนาไคที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของโชคลาภ ที่มีอยู่หลายลักษณะ ที่ช่วยเสริมพลังดึงดูดในเรื่องเงินทองให้ไหลมาเทมา นอกจากนี้ยังมีวอลเปเปอร์โทรศัพท์ ที่ช่วยเสริมดวงรับทรัพย์ ที่กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง เรียกได้ว่าถ้ามีไว้ก็เสริมความมั่นใจได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ วิธีที่สอง เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ที่พึ่งทางใจยังไงก็สำคัญ การได้ทำบุญแก้กรรม หรืออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เป็นการช่วยให้เราจัดการปัญหาเก่าให้จบ แถมยังช่วยให้เราดำเนินชีวิตต่อได้อย่างมั่นใจ มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ และสามารถบริหารจัดการเงินได้อย่างคล่องแคล่ว ข้อสุดท้ายนะคะ หาตำแหน่งทรัพย์ให้เจอ คนโบราณมักกล่าวไว้ว่า การที่เงินทองไหลมาเทมา เกิดจากหลักฮวงจุ้ยที่ถูกทิศถูกทาง โดยการใช้สิ่งมงคลต่างๆ วางไว้ในตำแหน่งที่เรียกทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการวางรูปปั้นแมวกวัก ต้นวาสนา หรือต้นโป๊ยเซียน ที่ปลูกแล้วรวย แถมยังช่วยแก้เคล็ดเสริมดวงการเงินอีกด้วย เรามั่นใจว่าหากคุณหาตำแหน่งเรียกทรัพย์เจอแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะค้าขายหรือลงทุนก็จะมีแต่คำว่าปังแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ทำเพื่อความมั่นใจ ทำเพื่อความสบายใจของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ